สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลยนะคะ วันนี้น้องวาจะมานำเสนอตัวนี้เลย อีโก้คาร์ตัวนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ ตัวเล็กกระทัดรัดแบบนี้เลยนะคะ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ตัวนี้นะคะ เป็นปี 2018 นะคะ ตัวนี้ขาวสะอาดสุดๆไปเลย แล้วก็กระทัดรัดมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะวิ่งไปแล้ว 21,000 กิโลเมตรเองนะคะ น้อยมากๆ ไมล์มันน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่แค่ 20,000 กว่าเอง ตัวไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟของเขาเลยจากโรงงานไฟฮาโลเจนตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะก็จะตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ จะเป็นลายซามูไรของเขานะคะ นี่ค่ะ ตัวด้านข้างนะคะ ล้อรถนะคะจะเป็นล้อกระทะนะคะ แม็ก 15 ตัวนี้นี่สวยๆเล็กๆกระทัดรัดแบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวกระจกข้างนะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวกระจกมาแบบนี้เลยนะคะ ไฟเลี้ยวกระจกข้าง แบบสวยๆแบบนี้ไปเลย ที่จับนะคะ ที่จับก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้สะอาดสะอาดไปเลย เรามาดูทางด้านหลังของตัวรถกันบ้างเลยนะคะ ตัวด้านหลังของตัวรถนี่ก็จะมีไฟทับทิมมาให้2ดวงทางด้านล่างนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3มาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้สวยๆไปเลยเดี๋ยวพาไปดูทางด้านหลังของด้านในกันนะคะ นี่ ก็จะสภาพใหม่สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้นี่ ตัวนี้นะคะ ก็จะมี เครื่องมือมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมียางมาให้ด้วยค่ะ จะมียางมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้ตัวนี้ไปคุ้มสุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้แบบสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีรอยขันน็อตอะไรเลยนะคะ สภาพใหม่สุดๆไปเลย นี่ ตัวนี้นะคะ คุ้มมากบอกเลยนำเสนอมากๆค่ะ เล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับผู้หญิงนะคะ ตัวเล็กๆอะไรอย่างนี้ สามารถกะระยะได้ง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ ต่อไปเราจะมาดูทางด้านในของตัวรถกันบ้างเลยนะคะ ตัวด้านในของตัวรถนะคะ นี่เลยก็จะมีลำโพงอยู่ทางข้างๆทั้ง4ฝั่งเลยนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นพวกคลุม กระจกขึ้นลงนะคะ ตัวนี้เลยต่อมาพวงมาลัยนะ พวงมาลัยก็จะเป็นมัลติฟังก์ชันของเรานั่นเอง สามารถควบคุมด้วยมือซ้ายนะคะ จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ หรือว่าอะไรก็สามารถควบคุมด้วยมือซ้ายของเราเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะ จะเป็นจอ LED พร้อมแบบนี้ให้เลยนะคะ สามารถใส่ CD USB อะไรอย่างนี้ได้หมดเลยค่ะ ตัวแอร์นะคะ จะเป็นแมนนวลอย่างนี้เลย เกียร์นะคะ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง สามารถควบคุมได้ตัวนี้นะคะก็จะตอบโจทย์กับการใช้งานใน ไม่ยุ่งยากมากๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้สบายๆตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าอย่างนี้ดีไซน์มาสวยนะคะ นุ่มมากๆเลย นี่ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งที่นะคะ นี่ก็ข้างในก็จะกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ก็มันจะเป็นตัวเล็กๆกระทัดรัดกระทัดรัดหน่อยเนาะ นี่เลย ตัวเลื่อนเบาะก็จะใช้มือของเราเลื่อนนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ก็ได้หมดเลย จะเป็นเบาะสำหรับปรับเองนะคะ นี่ เอาล่ะเรามาดูทางตรงห้องเครื่องกันบ้างเลยนะคะ ตรงห้องเครื่องตรงนี้นะคะ รับรองว่าสะอาดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะไม่เอี่ยมไปทุกจุดเลย นี่ รับรองได้เลยนะคะ ว่าตัวนี้ไม่เคยพลิกคว่ำหนัก ไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักๆ ไม่เคยจมน้ำเลยนะคะ ตัวนี้เครดิตลูกค้าดีก็สามารถออกได้ แล้วก็อนุมัติไวด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าก็สามารถออกได้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 310,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกๆไปเลย 1,200 ซีซีนะคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้นะคะ ไม่เคยขันน็อตหรืออะไรเลยนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนสีรถเลยนี่ บอกเลยว่า สะอาดและเอี่ยมมากๆ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ที่เดิมเลยนะคะ นี่ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นี่ ลูกค้าสามารถมาทดลองขับหรือว่าจะมาดูรถที่เพชรยนต์ของเราได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ เขตมีนบุรีหนอง กรุงเทพมหานครนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ ดูแล้วฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้น้องวาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องวานั่นเอง นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ